กดให้เป็น Multi Timeframe ตรงไหนนะคะ
เวลา ได้เลยเวลาที่เราจะจัดหน้าจอเนาะปิดไปก่อนสมมติว่าฉันจะเทรดแต่ทองเปิดมา3หน้าต่างเลยนะคะ ไปที่คู่เงินนั้นๆเนาะแล้วก็คลิกเมาส์ข้างขวานะคะ chart window 1เอาอีกทีนึงคลิกขวา chart window 2เอาอีก ค <laughs> ลิกขวานะคะแล้วก็กด
อ๋อโอเค
chart window จากนั้นนะคะ ไปตรงรูปที่เป็นหน้าต่างข้างบนไอคอนที่เป็นรูปหน้าต่าง ตรงนี้นะคะ เป็นการจัดเรียงคลิกเข้าไปเลยชึบจะได้3หน้าต่างแบบนี้เนาะสวยงาม หน้าต่างแรกคลิกให้เป็นแถบเข้มๆสีฟ้ากด M5 ก็ได้หรือ M15 ตามความถนัด หน้าต่างที่2เป็น1ชั่วโมง หน้าต่างที่3เนาะคลิกไปแล้วก็เปลี่ยน time frame ให้เป็น4ชั่วโมง ทีนี้แล้วเวลาที่เราเปิด3 time frame แบบนี้เนี่ย หน้าต่างแรก M5 เราต้องเลือก template เป็น GN M5 หน้าต่างที่2เป็น GN H1 ตัวนี้ก็จะเป็น template GN H4 เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ก็จะช่วยให้เราอะดูได้ง่ายขึ้นว่าเอ๊ะเทรนด์ใหญ่มันเป็นอย่างไรติดรับติดต้านเห็นกรอบราคาของ time frame ใหญ่นะคะ แล้วก็หาจุดเข้าที่ time frame เล็กได้ประมาณนี้ ทุกท่านเอาไปปรับใช้ได้นะคะ